ซาร่าโป๊ะอีกหรือเปล่า ภาพอัลตราซาวด์ทำไมเหมือนของเซเลน่าโกเมซ เป็นมหากาพย์ไปแล้วสำหรับปมปัญหาระหว่างพระเอกชื่อดังกับซาร่าคาซิงกินี ที่ถึงฝ่ายชายจะยอมถอนคำร้องของบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายไปแล้ว แต่ดูท่าเรื่องก็ยังจะไม่จบง่ายๆ เมื่อมีการปล่อยทั้งแชทหลุดของทั้งสองฝ่าย หรือล่าสุดกับคลิปเสียงทะเลาะกัน โดยระบุว่าเป็นการทะเลาะของไมค์และซาร่าซึ่งในคลิปเสียงดังกล่าวมี keyword ที่หลายคนพุ่งเป้า คือคำที่ผู้ชายในคลิปที่อ้างว่าเป็นไมค์พูดว่าอัลตราซาวด์ปลอม งานนี้ยังไม่ทันข้ามคืนก็มีการปล่อยภาพอัลตราซาวด์ออกมา พร้อมกับระบุว่าอัลตราซาวด์ดังกล่าวเป็นซาร่า โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งในภาพมีชื่อเขียนไว้ว่าซาร่าถูกระบุไว้ จากนั้นก็มีการจับผิดภาพดังกล่าว ภาพนี้เหมือนกับภาพที่เคยตกเป็นข่าวดังสนั่นโลกของนักร้องซุปตาเซเลน่าโกเมซกับจัสตินบีเบอร์ที่เคยใช้หลอกคนทั่วโลกว่าเซเลน่าตั้งท้องลูกแฝด งานนี้คนจับผิดมากมาย ทั้งเรื่องของวันเวลาที่ถูกระบุในภาพคือ สาม หนึ่ง หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งสี่ แต่ซาร่าโพสต์ภาพนี้วันที่ หนึ่ง สี่ สองศูนย์หนึ่งสี่ ทำให้หลายคนสงสัยในเรื่องนี้ ซึ่งก็มีการระบุจากคนสนิทของซาร่าว่าภาพดังกล่าวเป็นการสนุกสนานในการหยอกล้อกันในวัน April Fool Day หรือวันโกหกเท่านั้น แต่ก็ไม่วายมีคนเชื่อมโยงว่าการหลอกกันเล่นในเรื่องนี้ไปรวมในประโยคที่ชายที่อ้างว่าเป็นไมค์พิรัชต์พูดในคลิปเสียงที่ว่าคิดว่าไอไม่รู้เรื่องปลอมอัลตราซาวด์หรอ ที่อยู่ไปก๊อปปี้มาจาก Google แล้วทำ Photoshop งั้นหรือทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมา
I เคยเปลี่ยน
ใช่ you คิดตลอดว่า I ทำร้าย
ความคิด I เคยเปลี่ยน
you you วนกลับมาเรื่องเดิมอีกแล้วไอ้ตอนที่ I ท้องหรือมีลูก you วนกลับมาได้ไงว่า I ตั้งใจเหยียบ you หรืออะไร
ก็เพราะว่าตอนที่ you ท้องมันคือแผนของ you ไง
แผนบ้าอะไร you จะบ้าเหรอทำไม
ทั้งลูกเป็ดทั้งอะไรต่ออะไร
I ต้องทำลายชีวิตตัวเองด้วยไม่เข้าใจ
นี่คิดว่า I ไม่รู้เรื่องอัลตราซาวด์ปลอมอันนั้นที่ไปก๊อปปี้มาจาก Google แล้วก็ Photoshop งั้นเหรอ
you
นี่คิดว่า I ไม่รู้จริงๆงั้นเหรอ
I you I ท้องแม็กเวล you จะบ้าปะเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ